อย่าเพิ่งโอนเงินเด็ดขาดครับ แม้ปลายสายจะเป็นเสียงลูก หรือวิดีโอคอลจะเป็นหน้าเพื่อนที่คุณคุ้นเคย เพราะในปี 2026 นี้ AI สามารถเลียนแบบได้เป๊ะ 100%จนคุณแยกไม่ออกด้วยตาเปล่าอีกต่อไป สวัสดีครับทุกคน เรากำลังอยู่ในยุคที่ความจริงถูกปลอมแปลงได้ง่ายที่สุด มิจฉาชีพไม่ต้องใช้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นับร้อยคนอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันใช้ซอฟต์แวร์ AI แค่ตัวเดียว มันสามารถโคลนเสียงใครก็ได้ หรือสร้างวิดีโอใบหน้าใครก็ได้ขึ้นมาขอเงินคุณ วันนี้ผมจะสอนวิธีเช็คบิล AI ภายใน 3 วินาที เพื่อให้คุณรู้ว่าใครคือคน ใครคือหุ่นยนต์ บททดสอบแรกที่ AI เกลียดที่สุด คือความจำส่วนตัวครับ ถ้ามีใครโทรมาขอเงินอ้างว่าเป็นคนรู้จัก อย่าถามว่าเป็นยังไงบ้าง หรืออยู่ไหน เพราะข้อมูลพวกนี้มันหาได้จากโพสต์ใน Facebook คุณครับ ให้คุณถามถึงความลับที่มีแค่คุณสองคนเท่านั้นที่รู้ เช่นจำได้ไหม วันนั้นที่เราไปเที่ยวด้วยกัน ใครทำกระเป๋าตังค์หาย หรือชื่อเล่นสัตว์เลี้ยงตัวแรกของคุณคืออะไร AI มันเก่งเรื่องข้อมูลมหาศาลครับ แต่มันโง่เรื่องความทรงจำเฉพาะตัว ถ้ามันอึกอักหรือพยายามเปลี่ยนเรื่อง วางสายทิ้งได้เลยครับ บททดสอบที่ 2สำหรับการวิดีโอคอลหรือเห็นหน้าครับ Deepfake ยุคนี้ดูเนียนมากครับ ถ้าจ้องนิ่ง ๆ แต่จุดอ่อนของมันคือมิติและความซับซ้อนครับ ถ้าคุณสงสัยให้สั่งให้ปลายสายเอามือมาปิดหน้า หรือใช้นิ้วถูๆที่จมูกดูครับ การที่มีวัตถุมาบดบังใบหน้าจะทำให้ AI ประมวลผลไม่ทัน ภาพจะเริ่มเบี้ยว กระตุก หรือเห็นเป็นหน้าจริงของโจรแวบขึ้นมาทันที ยิ่งถ้าคุณสั่งให้เขาหันหน้าแรงๆ ขอบหน้าของ AI จะลอยออกมาอย่างเห็นได้ชัดครับ บททดสอบที่ 3 ความเงียบครับ AI ถูกออกแบบมาให้โต้ตอบอย่างรวดเร็วเพื่อให้เนียนที่สุด ลองหยุดพูดกลางคันดูครับ เงียบไปเฉยๆ สัก 5-10 วินาที ถ้าปลายสายเป็น AI มันจะเริ่มทำตัวไม่ถูก บางครั้งมันจะพูดวนประโยคเดิม หรือพยายามรบเร้าให้คุณทำตามสคริปต์ ความผิดธรรมชาตินี้แหละครับ คือหลักฐานชั้นดี แต่เหนือสิ่งอื่นใด วิธีป้องกันที่ทรงพลังที่สุดที่ผมอยากให้ทุกบ้านทำวันนี้ คือการตั้งรหัสลับประจำครอบครัวครับ ลองคุยกันในมื้อเย็นวันนี้เลยครับ ว่าถ้าวันไหนมีเรื่องด่วนต้องโอนเงิน หรือมีใครโทรมาอ้างว่าเดือดร้อน เราต้องพูดคำลับคำนี้คำเดียวเท่านั้น เช่นข้าวผัดปู หรือเป็ดสีชมพูคำอะไรก็ได้ที่ไร้สาระแต่จำง่าย รหัสลับนี้จะเป็นกุญแจดิจิตอลด่านเดียวที่ AI ไม่มีวันแฮ็กได้ เพราะมันไม่ได้อยู่ใน database ที่ไหน แต่อยู่ในใจคนในบ้านเท่านั้นจำไว้นะครับ AI มันเลียนแบบร่างกายเราได้ แต่มันเลียนแบบความผูกพันไม่ได้ มีสติทุกครั้งก่อนโอน อย่าให้ความสงสารเพียงชั่วครู่มาทำลายน้ำพักน้ำแรงที่คุณหามาทั้งชีวิต ใครดูจบแล้วแล้วตั้งใจจะไปตั้งรหัสลับกับครอบครัว พิมพ์ว่ามีรหัสแล้วเพื่อเป็นสัญญากับผมหน่อยครับ และแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆคุณด่วนที่สุด เราจะเปลี่ยนจากเหยื่อให้กลายเป็นผู้รอดชีวิตในยุค AI ไปด้วยกัน ปลอดภัยทุกคนนะครับ